สายฟาร์มไวขั้นเทพต้อง Teshar กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับสำหรับวันนี้เป็น Monster Review นะครับผม Teshar นะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Phoenix ธาตุลมนั่นเอง Monster ตัวนี้เป็นตัวที่อ่าเป็นตัวฟาร์มที่ดีมากที่สุดตัวหนึ่งในในเกมเลยก็ว่าได้นะครับและนอกจากนี้ก็เป็นตัวที่ Base Attack เนี่ยหรือว่าค่า Attack Diff เนี่ยสูงเกือบจะที่สุดในเกมแล้วนะ นะครับผมซึ่งมันทำให้ ตัวของมันเนี่ยโจมตีแรงมากๆนะครับผมและนอกจากนี้ก็คือมันยังด้วย skill ของมันเนี่ยมันยังแทบจะไม่จำเป็นต้องอัพ skill ก็ยังทำงานได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ Teshar นะครับผมหรือว่าฟินิกส์ลมนะครับผมนะเลเวลสี่สิบนะ เอช พี อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย เอช พี น้อยมากๆนะครับผมแต่ว่าเมื่อเมื่อเทียบกับ Attack ของมันที่มากขนาดนี้นะครับมันก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ใช้งานในการฟาร์มแบบลุกสุดซอยได้ดีมากๆเลยนะครับอ่าส่วน Attack นะครับผมเห็นไหม Attack อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด อ่ะเยอะมากๆเลยไหนเราลองมาดูเทียบกับตัวอื่นๆ อย่างเช่นไซลอสอะไรอย่างเงี้ยพวกมังกรนะเห็นไหมมังกร base อ่า Attack ยังอยู่ที่แค่ เก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับซึ่งดูดีๆนะเจ้าตัวฟินิกส์ลมเนี่ยเป็นตัวที่แบบสุดซอยจริงๆ สุดซอยมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวฟินิกส์ลมเนี่ยเป็นตัวที่มัน rune ง่ายมากๆเลยด้วยนะครับ Defense อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า Defense ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะนะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า speed ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่าซึ่งตัวเนี้ยผมแนะนำให้เป็นตัวสาย damage สุดซอยนะครับ ส่วน skill ของ Teshar นะครับผมท่าที่หนึ่ง Arcane Blast ท่าจิกปกตินั่นแหละนะครับก็คือมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ติด stun หนึ่ง turn นะครับซึ่งท่านี้ถ้าอัพเต็มก็มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage ก็เยอะทีเดียวนะครับท่าที่สองครับ Lightning Nova ท่านี้เป็นท่าโจมตีหนึ่งเป้านะครับก็ท่านี้จะโจมตีแรงขึ้นตาม เอช พี ของศัตรูที่มากขึ้นไปด้วยนะครับผมแล้วก็พออัพเต็มเนี่ย cooldown จะอยู่ที่สาม turn นะครับซึ่งท่านี้ก็ไม่ได้มีอ่าก็เป็นเป็นท่าที่ รุนแรงอะแหละแต่ว่าโจมตีได้แค่เป้าเดียวนะครับเอาไว้ตีพวกบอสก็ใช้ได้แรงทีเดียวนะครับท่านี้แหละครับคือไฮไลท์ของมันนะท่า Tempest นะครับท่านี้คือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูตายเนี่ยก็จะได้ Attack Bar กลับขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ท่านี้ cooldown จะถูก reset ทันที ถ้าเกิดว่าศัตรูตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเป็นท่าสำคัญที่เอาไว้ทำท่าสำคัญน่ะที่เอาไว้ฟาร์มในด่านต่างๆเลยนะครับผม ส่วนสำหรับ Leader Skill ก็คือเพิ่ม Crit Rate นะครับผมใน dungeon สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เป็น monster ที่ใช้ใน dungeon อย่างเดียวเลย แต่ผมคิดว่า Leader Skill ของมันก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วในใน dungeon เนี่ยเอาเป็น Leader Skill ที่เป็น Attack จะดีกว่านะครับ หลังจากอ่า Awaken แล้วนะครับผมก็คือจะเพิ่ม Attack Speed อีก สิบห้า หน่วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวทำทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ ส่วน rune นะครับผมผมก็เนี่ยฮะเห็นไหม rune ที่ผมแนะนำคือทำยังไงก็ได้ให้ damage มันเยอะๆไว้ก่อน เพราะว่า monster ตัวเนี้ยที่ผมบอกว่ามันไม่ต้องอัพ skill เพราะว่าอ่าถ้าเวลาที่ที่มันใช้ท่า สาม แล้วมันฆ่าศัตรูตายปุ๊บใช่ไหม มันก็จะได้ cooldown กลับมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอัด Attack ให้มันเยอะๆเข้าไว้ก็พอแล้วนะครับผม แล้วก็มี crit เป็น crit rate กับ crit damage มากๆนะฮะ ส่วน rune ที่ผมใช้เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Fatal หรือบางคนจะใช้เป็น Rage ก็ได้นะครับผม ก็ Fatal เนี่ยมันจะเพิ่ม Base Attack เข้าไป แต่ว่าด้วยความที่ Base Attack ของเจ้าตัวนี้มันเยอะมากอยู่แล้ว หนึ่งพันเก้าสิบแปดเนี่ยนะครับ การใช้ Fatal ก็จะเห็นผลชัดเจน ค่อนข้างชัดเจนมากกว่า Rage นะครับผม อ่ามาดูพวก off พวก rune กันนะครับ แน่นอน สองสี่หก ก็จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ Crit Damage เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์ จะสังเกตได้ว่าผมทำ Crit Rate ไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักนะครับผม ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยเวลาที่แบบว่ามันกว่าทีนึงเนี่ยมันติด crit สักตัวหนึ่งแล้ว monster ฝั่งศัตรูตายก็สามารถใช้ท่าอีกทีหนึ่งได้เลยนะครับ แต่จริงๆถ้า crit rate เยอะๆหน่อยสักประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคนะครับดีแล้วแต่ของผมว่า crit rate อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ดีพอที่จะเอาไว้ฟาร์มในที่ต่างๆได้ดีมากแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันใช้ที่ไหนได้ดีๆบ้างนะโอเคเริ่มจาก golem ก่อนเลยที่เป็นไฮไลท์นะครับคือ golem นี่แหละ มันเป็นตัวที่ทำให้เวลา golem ของผมมาดีขึ้นอีกประมาณสักสิบกว่าวินาทีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่ค่อยมีทีมอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ผมว่าถ้าได้มาปุ๊บเนี่ยโอ้เป็นตัวที่ดีมากนะครับ เห็นไหมใส่กับสลัดลมเป่าฟุบหายเลยนะครับถ้าสามทีเดียวนะฮะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นกับความฉลาดของของ เอ ไอ ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสมมติมันใช้มันใช้ท่าสามต่อเนื่องมันก็จะจบเร็วนะครับ เห็นไหมหกพันกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสบายสบายนะฮะ Tempest สักทีลูก นี่ปุ๊บขนาด Tempest นี่ยังไม่ได้ติดเกราะแตกดาบหักก็ถือว่าแรงมากอยู่แล้วนะครับ ไหลไปเลยฟิวฟิวนะฮะ ไป Tempest เห็นไหมหายทีหายทีสามสี่ตัวเลยนะครับ เวลาเจอบอสเนี่ยท่าสองก็จะแรงมากเนี่ยขนาด Tempest เองเห็นไหมยัง สามหมื่น กว่าๆเลยนะฮะ นี่คือผมไม่ได้อัพไอ้เทมคือ Tempest ท่าสามอ่ะถ้าเกิดอยากให้มันแรงมากสุดอ่ะก็คือว่าอัดให้มันถึงแค่ damage บวกโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์พอละ ไม่ต้องลด cooldown มันนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามเวลาที่ monster ฝั่งศัตรูตาย cooldown จะถูก reset อยู่แล้ว สี่สิบเก้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองกันอีกทีหนึ่งนะ ด้วยความเร็วสูงนะครับ เจ้าตัวอ่าเจ้าตัวฟินิกลมเนี่ยช่วยได้เยอะมากจริงๆนะครับ ฟึบ Tempest ปุ๊บปุ๊บหายหมดเห็นไหมทีเดียว <laughs> ทีเดียวเท่านั้น แถมสาแถม skill นี้จะพร้อมใช้ทันทีหลังจากที่ฝั่งศัตรูตายนะครับ เอาใหม่ฟึบรอบนี้น่าจะเวลาน่าจะดีขึ้นนะ เห็นไหมกระพือธรรมดาก็ตายเรียบแล้วนะฮะ อ่า วิ่งมาอย่างรวดเร็ววิ่งมาอย่างเร็วนะฮะ โจ๊กลมสองตัวก็สาดสาดปุ๊บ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 ลงไปนะครับ Tempest หน่อยไม่เห็นใช้เลย เออ นั่นแหละ Tempest นะ เห็นไหมเป่าหายเป่าหายเป่าหายนะครับ ขอให้บอกเท่านั้นนะฮะ Tempest อีกหน่อยนึงมาลูก ใช้ท่าสองก็ได้ท่าสองก็แรงมากเหมือนกันปึ๊บ Lightning Nova เห็นไหมสี่หมื่นหก <laughs> จุกกันเลยนะครับ อ่า เรียบร้อย สองรอบเวลาก็จะเนี่ยแหละฮะ สี่สิบสี่ เร็วสุดก็ สามสิบ กว่าวินะครับ เป็นตัวที่ทำที่ทำเวลาในโกเลมได้ดีมาก อันต่อไปที่ผมเอาไปใช้อะผมเอาไปใช้กับหนอนก็ดีนะ หนอนนี่คือแบบ damage ขึ้น สาม เอส ได้เลยนะครับผม หลังจากที่เอาไอ้เจ้าฟินิกลมมาเนี่ย เพราะว่าฟินิกลมเนี่ยถ้าจิกท่าสองมันก็แรงมากเหมือนเหมือนกันนะครับ ยิ่งเอาไปตีกับเจ้าหนอนน้ำเนี่ย มันจะทำให้ damage ของมันเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ฟืบเจ้าหนอนน้ำเนี่ยเวลาที่ติดท่าแช่แข็งต้องหาตัวเร่งเกตมานะครับ ก็จะช่วยทำให้ หลอดเลือดของทีมเนี่ยวิ่งขึ้นมาเร็วขึ้นเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมฮะล่วงละ เดี๋ยวลองดู ตอนจังหวะที่ไอ้เจ้าฟินิกลมเนี่ยใช้ Tempest นะนี่ไม่นี่นี่ไม่ติดก่อแตกนะ ถ้าติดก่อแตกจะแรงกว่านี้นี่ยังแสนกว่าเลยนะฮะ ปึกท่าหนึ่ง <laughs> กระพือท่าหนึ่งยังปาเข้าไปต้องแสนแสนอ่าแสนกว่าๆแล้วนะฮะ โอ้ยขอบคุณคุณพิทักษ์ <laughs> subscribe ระหว่างอัดคลิปเลยนะครับผม อ่าโอเค กระพือป้าป้าบเข้าไป ก็จะช่วยทำให้เวลาดีขึ้นนะครับ ก็ทำเป็นสายลุกสุดซอย ใส่ rune แค่ใส่ rune Fatal แบบเฉยๆอ่ะ แบบยังไม่ต้องแบบเทพมากๆ ก็ damage ก็มีโอกาสบวก พันห้าร้อย ได้ง่ายๆ สบายๆแล้วนะฮะ บวก พันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับผม ก็ทำให้ผ่านดันได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวลองเอาไปใช้ใน arena ให้ดูด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อนไป arena เราลองไปที่ทาทารัสกัน ทาทารัสเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวด่านรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็น time time limit ใช่ไหมเออ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ฟินิกซ์ลมมาใช้งานดีมากนะครับ ก็คือป้าป้าป้าบหรือว่าคนที่เล่น Secret Dungeon เองนะครับ ที่หาชิ้นส่วนของ monster สามดาวเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ช่วยเคลียร์ได้ดีมากเหมือนกันนะครับ ใช้กับธาตุน้ำนี่ยิ่งสบายเลยนะครับผม นี่เข้าสู่ phase สุดท้ายแล้วอย่างรวดเร็วเลยนะครับ Taunt of Despair ตัวหน้าก็เอาตัวแทงๆเข้าไว้นะครับ ปึ๊บ ฟ้าผ่าปั้ง ระเบิดฟีนิกซ์ เอาหัวทิ่มมาติด freeze ข้ามธาตุนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงก็ตามถ้าเจ้าหนอนน้ำเนี่ยมันตี monster ธาตุลมเนี่ย มันก็จะทำให้อ่า damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งด้วยนะฮะ กระพือไหม อื้อชั่วเรียบร้อยแรงมากนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับว่า monster ที่เหมาะที่ที่จะใช้ rune Fatal อันดับต้นๆเนี่ยผมว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะมากที่สุดเลยล่ะนะครับผมของ monster ทั้งทั้งหมดนะ อ่าแล้วก็อันต่อไปนะครับจริงๆของธาตุลมอันนี้ก็พอใช้ได้พอพอใช้ได้อยู่เหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็แสงแสงมืดหนอนแสงมืดก็พอใช้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวอันต่อไปนะครับผมมาดูการใช้งานในทาทารัสนะครับทาทารัสเองเนี่ยไอ้เจ้าด่านที่เป็น time limit เนี่ยเนี่ยนะครับ ใช้ค่อนข้างดีนะ เหลือไหมวะอ่าเหลืออยู่อันนึงพอดีเลยนะครับ อ่าเอาวันนี้ก็ได้นะครับอ่าทีนี้ผมเอามันมาลงพร้อมกับไอ้เจ้าตัวนี้เลย เอามาพร้อมอ่าลงพร้อมกับ Lightning M M อ่า Emperor ธาตุไฟเลยนะฮะ นี่แม่มดมาแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยก็จะสบายละไอ้เจ้านี้ก็กวาดเลย เอา <laughs> ไม่ไม่ Tempest ไม่ไม่เป็นตามที่คุยกันไว้นะฮะ กวาดเร็ว กวาดเร็ว พึบมาหมดไปนะครับ Tempest ต่อเลย ไม่รอแล้ว เออ นั่นแหละ เห็นไหมยิงอย่างน้อยเป้าเดียวตาหน้าก็ยังใช้ Tempest ได้อยู่นะฮะ Tempest ต่อเลยไม่ต้องรอ อ้าวไม่ใช้ Tempest <laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะฮะ แต่ก็แต่แต่ก็โอเค แต่ก็โอเคครับ เพราะว่ายังไงก็ตามฝั่งศัตรูก็ตาย Tempest ก็พร้อมใช้เลยนะฮะ ท่าสามนี่คือทีเด็ดเลย ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ skill ของมันนะเหมาะในการฟาร์มเกือบจะที่สุดในในเกมนี้แล้วนะนะครับผม ฟึบ Tempest ต่อเลย Lightning Nova เนี่ยเห็นไหมกว่าสบายๆนะครับ ก็การทำบวกห้าสิบแต้มก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นักเนี่ยโหตายทีรวดเลยนะครับ แล้วการการที่ฝั่งศัตรูตายเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับไอ้เจ้าตัว Lightning Emperor ด้วยนะครับ ใช้รัวๆนะครับ พอศัตรูตายเสร็จปุ๊บก็ต่อเลย Tempest ปึ๊บ Tempest ต่อเลย Tempest ต่อไม่รอแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ ห้ามากวาดต่อนะครับฟึบเรียบร้อย แต่ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือว่าเลือดมันน้อยนะครับด้วยความที่พอเลือดมันน้อยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยจะตายง่ายๆหน่อยนึงนะฮะ ปึ้ง สามารถใช้เป็นตัวที่เอาไว้กวาด monster ทีละเยอะๆได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม ไป ฟาร์มให้ดีฟาร์มให้ไวนะครับก็ต้อง Phoenix ลมนั่นแหละนะครับผม สิบสามละ มีดาบอยู่ใช้ซ้ายคุมนะเพื่อน Tempest แล้ว Tempest แล้ว Tempest แล้วไม่ใช้อีก แต่ความจริงมันน่าจะแบบให้ทำให้ตัว เอ ไอ อ่ะมันมันให้ความสำคัญในการใช้ Tempest นะครับ skill มันดีมากๆเลยนะไม่ใช้นี่เสียดายเลยนะ มา Tempest ได้แล้วเร็ว Tempest แล้วชั้นสิบสี่แล้ว โอ้โหไม่ยอมใช้อีกแล้วนะครับ ปืด Lightning Emperor ระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม มีแกนจะตายแล้ว โอ้โหโดนลุมแบบนี้ไม่เหลือฮะ เฮ้ยดี skill อ้าวไม่ตาย แม่มดตายเรียบร้อยนะฮะ ปึ๊กระเบิดเข้าไป template ไหม พอถึงชั้นสิบห้าก็จะเป็นห้าสิบ point แล้วนะฮะมา ยังสี่สิบ point อยู่ต้องชั้นสิบหกต้องชั้นสิบหกฮะอาจจะไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นตัวที่กวาดได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ใครได้ตัวนี้แบบ ไอ ดี เด็กๆอ่ะผมว่าได้ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะกวาดแบบใช้กวาดผ่านด่านง่ายมากเลยนะครับ พึบอ่าโอเคไว้ได้ speed ด้วยใช้ได้ใช้ได้นะฮะโชคดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองมาใช้กับคนจริงๆดูบ้างดีกว่านะ จะเป็นไงหนอนะครับก็ต้องเลือกธาตุดีๆด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่อ่อนแอกับธาตุไฟค่อนข้างจะอ่อนแอกับธาตุไฟค่อนข้างมากเลยล่ะนะครับต้องระวังดีๆ อ่ะอันนี้ไหวไหมเนาะ ฟึบ อ่ามาลองดูนะครับ ฮึชอ่าเปิดมาฟึบ เกาะแตก เอาอะไรก่อนดี template ไหม เนี่ยถึงขั้นที่แบบว่าฝั่งศัตรูอะตายเลยนะครับทันทีก็คือว่า ท่าของพินเนี่ยถูกใช้ออกออกออกมาเลยนะครับ ฟึบพายุอีกที พายุพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์ฟินิกซ์ลมผู้พิชิต ไม่ขนาดไม่คลิกยัง เจ็ดพัน นะฮะก็โอเคอยู่นะ เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Monster Review ในวันนี้นะครับ teshar นะครับผม teshar นะฮะหรือว่า Phoenix ลมนั่นเองโดยสรุปแล้วก็เป็น monster ตัวหนึ่งที่ Attack เลข Attack นำหน้าเนี่ยสูงเกือบที่สุดในในเกมเลยนะครับเป็น monster สายฟาร์มชั้นยอดที่ skill อ่ะไม่ต้องอัพเต็มทุกอันก็ได้ด้วยความที่ท่าสามเนี่ยอย่างเก่งที่สุดเนี่ยอัพให้ได้ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอละอาจจะไม่ต้องลด cooldown ก็ได้นะครับเพราะว่าเราคาดหวังว่าทุกครั้งที่เจ้าตัวนี้ใช้ท่าสามของมันออกไปอาจจะมีการฆ่า monster ฝั่งฝั่งศัตรูแน่นอนหนึ่งตัวแล้วกลับมาใช้ท่านี้ใหม่ได้เลยนะครับแถมท่านี้โดน monster ทุกตัวด้วยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ rune ที่แนะนำนะผมเป็น Fatal สุดซอยนะครับผมกับอะไรก็ได้อีกคู่หนึ่งนะครับแค่นี้ก็ทำให้มันแข็งแกร่งมากอยู่แล้วนะครับผมเอา Attack เยอะๆนะโบนัส Attack มากๆนะครับก็ทำให้ Attack ของมันเนี่ยบวกขึ้นไปได้สองอ่าบวกขึ้นขึ้นขึ้นไปได้เยอะแยะเลย สองพัน นี่ก็สบายๆเลยนะครับ damage ก็ สำหรับ crit damage ก็เยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับก็จะช่วยสนับสนุนตัว Attack ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้รีวิวของ teshar นะครับใครที่มีแล้วก็อย่าลืมปั้นเลยนะครับผม rune ก็ทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นักด้วยนะครับเป็น monster ฟาร์มแนะนำสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย